ไปดูการช่วยเหลือพ่อแม่ลูก 3 คนนะคะ ที่บ้านเนี่ยถูกไฟไหม้ทั้งหลังเลยค่ะ จนทำให้ทั้ง 3 คนนี้นะคะ เหลือแต่ตัวค่ะ โดยนางสิรินุชสวัสดิ์ธรรมนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยตัวแทนจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนในจังหวัดนะคะ เข้าช่วยเหลือครอบครัวของนายวาทิตบุญล้วนอายุ 26 ปีค่ะ ซึ่งเป็นสามี นางธนพรชูเชิดอายุ 25 ปีภรรยา แล้วก็เด็กหญิงธัญญาวัฒน์โพธิวัฒน์ลูกสาววัย 5 ขวบนะคะ หลังจากที่บ้านเลขที่ 12/5 ค่ะ บ้านบางกลมหมู่ที่ 6 ตำบลทุ่งหมอ อำเภอสะเดา ซึ่งเป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้ ถูกไฟไหม้เสียหายทั้งหลังเมื่อ 1 ตุลาคมที่ผ่านมา ขณะที่ทั้ง 3 คนเนี่ยออกไปทำบุญเดือน 10 กัน สาเหตุเนี่ยมาจากไฟฟ้าลัดวงจรค่ะ แล้วก็ภายในบ้านเนี่ยก็มีเงินเก็บอยู่จำนวน 5,000 บาท รวมไปถึงข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ด้วย ก็ถูกไฟไหม้ทั้งหมดเลยนะคะ เหลือแต่ตัวค่ะ ต้องมาพักอาศัยอยู่ที่บ้านญาติชั่วคราว ได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักค่ะ รายได้เนี่ยนะคะ มีรายได้จากการรับจ้างกรีดยางพารา รายได้ก็ไม่พอใช้จ่ายแล้วก็ไม่พอสร้างบ้านหลังใหม่ด้วย สำหรับความช่วยเหลือในเบื้องต้นนะคะ ทางนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาได้มอบเงินช่วยเหลือ 50,000 บาท พร้อมกับนำเครื่องใช้แล้วก็เครื่องยังชีพชั่วคราวเนี่ยไปมอบให้ก่อนนะคะ พร้อมกันนี้จะได้มีการเร่งระดมเงินช่วยเหลือจากภาครัฐและเอกชน เพื่อสร้างบ้านราชรัฐร่วมใจให้เสร็จภายใน 2 เดือนค่ะ คาดว่าใช้งบประมาณประมาณ 150,000 บาทนะคะ ก็สร้างความตื้นตันให้กับ 3 พ่อแม่ลูกเป็นอย่างมากแล้วค่ะ ก็น้ำตาไหลไปด้วยความยินดีที่มีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือค่ะ